สวัสดีครับ อันนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอ แนะนำเส้นทางที่จะมายังที่ดินนะครับผม ถนนสินปราสาทกมเจ็ดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ถนนสี่เลนนะครับ ขามุ่งหน้าเข้าเมืองจังหวัด สุรินทร์นะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นซอยเข้าวัดนาสมนะครับ เป็นซุ้มประตูเข้าวัดสวยๆเลยนะครับผม นี่ ก็เข้าไป ห่างจากถนนใหญ่ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับผม ถนนในซอยก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับผม รถวิ่งสวนกันได้อย่างสบายๆนะครับ ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นบ้าน ชุมชนในละแวกนี้นะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านกาแฟอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยที่จะถึงก็จะเป็น ร้านค้าชุมชนนะครับ ก็มี หมูมีไก่มีผักสดขายนะครับนี่ ขวามือนี้ก็จะเป็น โครงการที่ ได้มี นักพัฒนามาพัฒนาไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ขายไปได้หลายหลังแล้วนะครับผม นะครับ อันนี้ ด้านขวามือข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น บ้านที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับ ก็ เป็นสมาชิกในหมู่บ้านใหม่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่ดินแล้วนะครับ ก่อนเราทำเป็น ป้ายโครงการหมู่บ้านธนภัทรเฮาส์นะครับ เดี๋ยวซ้ายเข้ามานะครับ หน้ากว้าง ที่ดินตรงที่ติดถนนคอนกรีตนะครับ กว้างประมาณสัก สิบหก เมตรนะครับผม เป็นทางเข้ากว้างๆเลยนะครับ ในโซนนี้นะครับก็จะเป็น ดินที่เราถมไว้พร้อมพัฒนานะครับ ระดับดินสูงกว่าถนนด้านหน้านะครับ ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็เดินระบบไฟให้เรียบร้อยแล้ว น้ำประปาก็มาแล้วนะครับ สำหรับด้านหน้านี้นะครับว่าเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ จัดแปลงไว้ที่ แปดสิบ ตารางวานะครับ ใช้ หลังคา เอส ซี จี นะครับผม แล้วก็ ผนังเป็นผนัง ที่ก่อด้วยอิฐแดงพันปีนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ดินถมเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ สามารถทำถนนในโครงการกว้างได้ถึง แปด เมตรสบายๆนะครับ อยู่ที่เราจะดีไซน์ว่า จะ ทำบ้านแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่นะครับ จะเอาเป็นแปลง ห้าสิบ วา หกสิบ วา หรือ แปดสิบ วา นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น สุดแปลง ที่ว่าเป็นประมาณสักสี่ไร่นะครับ แปลงแรกที่ถมไปแล้วนะครับ ส่วนเลยต้นไม้นั้นนะครับ ก็จะเป็นที่นานะครับ อีกประมาณสักสี่ไร่กว่าๆครับ รอ ที่จะถมนะครับ ที่นาก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับ ถมประมาณเมตรกว่าๆก็น่าจะได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
นี่นะครับก็จะเป็น ถนนหน้าโครงการนะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายออกจาก ที่ดินแล้วนะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งโครงการที่มาพัฒนาใกล้ๆกันนะครับผม เดี๋ยวจะให้ น้องขับเข้าพา ไปชมที่ดินใกล้ๆนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับ บ้านเดี่ยวเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสามห้า ล้านนะครับ ก็ทำเสร็จไปหลายหลังแล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าหลังแล้ว ก็จะเริ่มมีคนทยอยมาอยู่บ้างแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่า ที่ดินโซนนี้ก็จะมีนักพัฒนาก็มาพัฒนาใน โซนนี้ค่อนข้าง หลายเจ้าอยู่นะครับ ทางซ้ายมือก็เป็นบ้านกำลังสร้างอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ